วันนี้สั่งของมาค่ะ ไม่เชื่อเลยว่ากล่องเล็กๆขนาดนี้ จะบรรจุขวดแชมพูได้ถึงสองขวดสองขวดเนี้ย ราคาเดียวเลย 235 235 ก็สองขวดเนี้ยมันปังไม่ไหวแล้วกับแชมพูศิริราช แชมพูไม เฮ้ยไมแชมพูตัวนี้ราคาเลิศมากแม่ ใครที่ผมร่วง ผมบาง หรือมีรังแค ต้องรีบไปตำด่วนๆเลยนะคะ ก็เพราะจุดเด่นของแชมพูไมตัวเนี้ย มันก็จะช่วยเรื่องผมร่วง เพราะจะมีสารบำรุงรากผมให้แข็งแรง และก็ยังช่วยลดรังแคอีกด้วย ใครมีรังแค แนะนำตัวนี้เลย และด้วยแชมพูไมศิริราชตัวเนี้ย มันก็จะเป็นสูตรอ่อนโยน ที่มันสามารถใช้สระได้ทุกวัน โดยไม่ทำให้ระคายเคืองกับหนังศีรษะของเรา นอกจากนี้ก็ยังมีวิตามิน B3 ที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมของเราให้แข็งแรงขึ้น และมาพร้อมแพ็กเกจที่สามารถใช้งานง่ายด้วยการบีบหัวปั๊มออกมา ใครที่กำลังมองหาแชมพูดีๆ สักขวด แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ปังจริงอะไรจริงรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ